สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทรา วันนี้อากาศเช้าๆ สดชื่นแจ่มใส ก็เลยมาเดินเล่นแถวสวนยาง มาดูนิดนึง ก็พอดีเห็นมีหมอกบางๆ นี่ หน้าร้อนเด้เนี่ย เดือนเมษาแล้ว วันที่เท่าไหร่ละ วันที่ 8 เมษา โอ้โห อากาศเย็นสบายครับ สดชื่น แจ่มใส ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นนิดนึง แปลกเนาะปีนี้ มีร้อน จนถึงวันนี้แล้วก็ยังมีร้อนอยู่ วันนี้ก็มาดูอาหนึ่ง หนึ่งในทีมงานทุ่งพุทรา อาหนึ่ง 108 ก็มาว่าจะเอาผานมาลูบๆ สวนยางสักนิดนึง ตอนนี้กำลังลูบ ใช้ผานดันดินลูบถอยหลัง โดยรถไถรุ่นนี้แหละ ก็เอาแต่แกร่งแต่แรงนี่แหละ กำลังหาทางถอยเข้าอยู่ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเสียงดังนิดนึง โอ้ มีหมอก ปะยางธรรมดาก็สามารถทำให้คนสดชื่นแจ่มใสได้ แล้วเขามาลูบทำไมล่ะ ทำอย่างงี้ครับ ถอยหลังถอยไปถอยมา คือเมื่อสัก 2-3 วันก่อนเนี่ยนะ อาหนึ่งก็มาหว่านปุ๋ยให้คนเฒ่า ไถร่องยาง ไถเสร็จแล้วก็หว่านปุ๋ย หว่านลอยๆ ไว้ หวังว่าฝนจะตก เป็นปุ๋ยยูเรียเอามาบำรุง เพราะว่ายางกำลังสงสัยอยู่ว่าจะได้กรีดไม่ได้กรีด <laughs> ยางอายุ 7 ปีแล้ว แต่ต้นมันยังมีสมบูรณ์พอ ก็เลยมาบำรุงยาง พอมาบำรุงยางแล้วหว่านปุ๋ยยูเรียเสร็จ ฝนมีตกนะ กลัวมันจะระเหยหนี ก็เลยจิมาลูบๆ มันหน่อยนึง เอาผานดันดินนี่แหละลูบนะ เพื่อกลบๆ ปุ๋ย ถ้าหว่านลอยๆ ไว้ เดี๋ยวมันมีละลาย จักเมื่อไรฝนจะตกให้หมดหรือยังไม่รู้ตอนนี้ วันนี้ก็สิเห็นตาจวบ ก็มานั่งดู มาดูสวนยางเจ้าของ ว่าสิทำยังไงดี จักสิกรีดไม่กรีด กำลังเดินสำรวจอยู่ ปุ๋ยก็แพงครับปีนี้ โอ้ ปุ๋ย วันก่อนชาวบ้านกำลังปรับทุกข์กัน ปุ๋ยพุ่งราคาพรวดเป็น 2 เท่าภายในปีเดียว แหม ไม่น่าเชื่อ จักจะทำยังไงดี ปรับตัวไม่ได้ ก็มาถามหาสาเหตุกันว่ามันเป็นไงล่ะ ปุ๋ยมันยังราคาขึ้นขนาดนั้น เท่าที่รู้ เขาก็เล่าว่า ก็ยูเครนกับรัสเซียเขารบกันนั่นเด้ว่ะ มันก็ใช่ ลุงทุ่งก็เพิ่งนึกออกว่า โอ้ มันใช่จริงๆ ไม่ค่อยได้ตามข่าว ตามข่าวอยู่ตามห่างๆ แต่ก็นึกไม่ถึง เอายูเครนกับรัสเซียรบกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับราคาปุ๋ย เกี่ยวอย่างมากเลยครับ เพราะว่าประเทศยูเครนเนี่ย เป็นประเทศที่ผลิตแม่ปุ๋ยส่งออก เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆ ของโลกเลย แทบจะว่ามากที่สุดหรือเปล่านะครับ แม่ปุ๋ยที่มาผลิตปุ๋ยในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่จะสั่งมาจากประเทศยูเครน เพราะนั้นเมื่อเกิดสงครามภายในมันก็เกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการผลิต การใช้การจ่ายต่างๆ อาจจะผลิตปุ๋ยส่งออกได้น้อยลง การอุตสาหกรรมชะงัก ค่าใช้จ่ายสูง ค่าน้ำมัน ค่าอะไรต่างๆ สินค้าขาดแคลน มันก็เลยกระทบกับประเทศไทยอย่างหนักเลย โดยเฉพาะเกษตรกร อยู่ๆ ปุ๋ยก็พุ่งพรวดขึ้นไปเป็น 2 เท่าของราคาของปีที่แล้ว โอ้ย ชาวบ้านก็โอดครวญครับ นี่แหละครับ ความทุกข์ของคนทำการเกษตร มันก็จะมีปัญหาเรื่อยๆ ปัญหาหลายอย่างนะ ก็ต้องหาวิธีปรับตัว ที่จะลดต้นทุน หรือจะหาวิธีวัสดุอย่างอื่นที่จะมาทดแทน เพื่อความอยู่รอด เราคุยกันถึงเรื่องการทำนาว่า โอ้ย จะทำไหวไหม คนเฒ่าก็ไม่อยากให้ทำ เพราะว่านาก็นาเช่าเขาเนาะ เช่าทำก็เหนื่อย แล้วมาเจอราคาปุ๋ยอย่างนี้ แล้วจะทำยังไง มันจะไปรอดได้ยังไง ถ้าสมมติว่าทำนาไปรอด โอ้ย มีเงินซื้อปุ๋ยลงทุนแล้ว มันก็จะต้องเผชิญกับโชคชะตาอีก เรื่องฝนแล้งน้ำท่วม มันมีน้ำมากปกติในเขตแถวนี่ แถวทุ่งบ้านพุทราเนี่ย ในนาต้นฝนก็มักจีฝนทิ้งช่วง เขาจักจีงอกมีงอก พอหว่านแล้ว มันรอดตายแล้ว เขางอกงามแล้ว พอไปปลายฤดู หรือช่วงเขาใกล้จีออกรวงแล้ว ก็จะมีน้ำไหลโรมมาเต็มอีกแหละ ก็ต้องมาลุ้นกันนะ เมื่อวานก็ปรับทุกข์กันว่า โอ้ เราจะใส่ข้าวอะไรดี ก็คงได้แต่ข้าวลอยอย่างเดียว ข้าวมะลงมะลินี่มีได้กินกับเขาหรอก ลุงทุ่งก็พอมีความรู้เรื่องปุ๋ยอินทรีย์เดิง มีถึงก็เก่งแต่พอรู้นิดหน่อยแต่ว่าก็ แนะนำเขาว่าให้ ก็ลองศึกษาหาความรู้ดูเพิ่มเติม นะที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ เพราะว่าในสถานการณ์อย่างนี้มันลำบาก นอกจากปุ๋ยแพงลงต้องมาลุ้นราคาต้องมาลุ้น น้ำท่วมฝนแรง พอน้ำท่วมฝนแรงแล้วสมมติว่าเกี่ยวข้าวได้ ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าราคาข้าวจะเป็นยังไง ถ้าในสถานการณ์ปกติ ประเทศไทยได้ข้าวได้น้ำกันดีหรือทั่วโลกได้ข้าวได้น้ำกันดีมีเจอภัยแล้งฝน มีเจอ น้ำท่วม ราคาข้าวก็จะทรุดฮวบ ตกต่ำลงมาเพราะได้ผลผลิตมากเกิน เนี่ยเป็นปกติธรรมชาติเลย แต่ว่าถ้าฝนแรงเดิงน้ำท่วมเดิงผลผลิตเสียหายโอ้ใครได้ข้าวนี่จะขายได้ราคาดีเลยเพราะว่าผลผลิตมันขาดแคลน มันก็มีสมดุลกันสักอย่าง อย่างของคุณตานี่ตอนนี้ก็ จะได้กรีดยาง คืออายุมันพอกรีดแล้วแหละ แต่ว่าดูสภาพต้นแล้วมันได้แค่เลือกกรีด อายุมัน7 ปีแล้วมันมีสมบูรณ์ ก็ยังต้องมาลุ้นอีกแล้วว่าโอ้มันจะคุ้มค่าไหม คือกรีดเองนี่กรีดไม่ได้อยู่แล้ว ต้องอาศัยลูกเต้า ลูกแต่ละคนก็งานหลายหลาย จนอันหนึ่งได้ฉายาว่าอัน108นี่แหละทำสารพัด108เดี๋ยวก็ไปรับจ้างเขาเดินหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย จะมีเวลามากรีดไหม พอกรีดแล้วราคายางเป็นยังไง ก็ต้องมาลุ้นอีก จักมันจะคุ้มค่าไหม ตอนปลูกนี่มันก็ราคาดีอยู่แหละครับ ก็หวังว่าจะมีรายได้จากสวนยางนี่โอ้สบายสบายหน่อย แต่ว่าตอนปลูก มัน7 ปีที่แล้ว <laughs> นับมาถึงตอนนี้ก็โอ้ยมานานหลายปีเหลือเกิน พอมาเริ่มกรีดก็มาดูโอ้ยราคายางเป็นยังไงเนาะ คือยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่ราคายางมัน แพง ราคายางเป็นที่ต้องการมากเลยยางขาดตลาดเศรษฐกิจขยายตัวช่วงนั้น เอาเสียงดังนิดนึงเดี๋ยวหยุดพูดนิดนึงก่อน ในยุคหนึ่ง ถ้าจำมีผิดมันนานมาหลายปีแล้วเนาะ ราคายางนาจะอยู่ที่โลละ ประมาณ138 บาท โอ้โหราคาสูงมากเลยตอนนั้นเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ย ใครมียางขาย รวย จนมีคำพูดว่า คนดวงดีขายขี้ก็รวย ไม่ต้องไปขายอย่างอื่นหรอก ขายแต่ขี้นี่แหละ ขี้ยางครับ โอ้ ขายแล้วร่ำรวยกัน รัฐบาลก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยล่ะ ยางมันขาดตลาด มันไม่พอเพียง ก็น่าจะส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาปลูก เกษตรกรหลายคนที่อยากอยู่ด้วยความยากลำบากก็จะได้เริ่มมองเห็นช่องทางมีรายได้ ก็คิดดีครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้ว มันมิเป็นอย่างนั้น ทำไมมิเป็นอย่างนั้นครับ ใครก็อยากรวย พอรัฐบาลบอกว่าถ้างั้นส่งเสริมให้ปลูกยาง จำไม่ได้ว่าเขาโครงการเขาตอนนั้นเท่าไหร่ สมมุติให้ฟัง สมมุติว่า ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยาง 1 ล้านไร่ มันจะพอดีกับความต้องการของตลาด เขาคิดคำนวณไว้แล้ว ก็ปรากฏว่า คนแห่ปลูกแล้วมันเกินกว่า 1 ล้านไร่ มันเป็น 10 ล้านไร่ มากกว่าที่เขาคิดคำนวณไว้ คือคิดได้ครับ แต่ไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ โอ้ ลุงทุ่งก็มองเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่า อะไรที่มันดังๆน่ะมันอยู่มินานหรอกครับ อะไรที่มันมาวูบวาบวูบวาบ มีชื่อเสียงแล้วคนจีแห่ทำตามกันทันทีเลย แล้วผลผลิตจีล้นตลาด มันไม่เพียงแต่ในประเทศไทยนะครับ ที่มันเกิน ช่วงนั้นจีนเขาต้องการยางมาก เขาก็เลยซื้อในราคาสูง สูงหลายเขาไม่ไหว เขาก็ปลูกครับ แถวภาคใต้ของจีน แถวยูนานนี่ปลูกยางเต็มไปหมดเลย ทำให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดแข่งกับประเทศไทย ซึ่งเคยเป็นประเทศที่ส่งออกยางไปจีนมากที่สุด เดี๋ยวนี้เขาผลิตเองได้แล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีคู่แข่ง ก็คือเพื่อนบ้านของเราครับ เพื่อนบ้านของเรา โอ้ เห็นคนไทยร่ำรวยจากยางพารา ก็หวังว่าเกษตรกรเขาจะร่ำรวยดึง อยากให้ชาวบ้านเขาร่ำรวยดึง เขาก็แห่ปลูกกันครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ข้ามไปยังเพื่อนบ้านของเราประเทศลาวครับ ประเทศลาวนี่ชื่ออย่างเป็นทางการว่า สปป. ลาว ไปแถวแขวงหลวงพระบาง แถวอุดมไซ ซึ่งอยู่ทางเหนือของเวียงจันทน์ขึ้นไปเนี่ย นั่งหลับตานึกภาพหรือมองนึกภาพสองข้างทาง จะมีความรู้สึกเหมือนกับเดินทางไปภาคใต้ของประเทศไทยเลย มีแต่ต้นยางเต็มไปหมดเลย ป่ายางอาญะเลย โอ้ คู่แข่งของเรานี่มิธรรมดาครับ ประเทศลาว เขาขายยางส่งจีน เขาขายง่ายครับ ชายแดนก็ติดกันเนาะ เขาก็ขับรถขนข้ามชายแดนไปเลย เท่าที่รู้ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้ด้วยแหละ ยางพาราในลาวนี่เขาขายกันกิโลละ 20 บาท กิโลละ 20 บาทครับ แล้วไทยจะขายเท่าไหร่ถึงจะไปสู้ลาวเขาได้ และ 20 บาทลาวเขาอยู่ได้ไหม อยู่ได้ครับ ทำไมอยู่ได้ อัตราค่าจ้างขั้นต่ำของเขานี่ต่ำมาก ก็ตกเฉลี่ยวันละ 100 เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 นี่แหละ ค่าแรงเขา เขากรีดยางครอบครัวหนึ่งครับ สองผัวเมียเขามีรายได้เดือนละหมื่น โอ้ รายได้มหาศาลครับ เทียบกับค่าแรงขั้นต่ำ หารายได้ได้เดือนละหมื่น สองคนผัวเมียนี่ กินอยู่อย่างหรูหราครับ แต่ประเทศไทยนี่มันอยู่ได้ไหมครับ 10,000 สองผัวเมีย ไม่ไหวครับ รายได้ขนาดนั้น เพราะนั้นยางพาราบางทีเกษตรกรก็บอกว่า โอ้ย อยากให้ราคายางมันขึ้น ราคายางมันขึ้น จักมันจะขึ้นไปไหนได้ ในเมื่อคู่แข่งของเราก็ขาย 20 บาท ของเราจะไปขาย 30 40 50 บาท ใครจะมาซื้อของเราครับ <laughs> มันเรื่องปกติธรรมดาแล้ว ในประเทศเขาก็มียางเริ่มมีแล้ว รับซื้อจากต่างประเทศน้อยลง นี่ครับคือความทุกข์ยากของเกษตรกรไทย ขยันนี่ขยันอยู่หรอกครับ แต่ขยันแล้วจักจะเป็นยังไง ก็ต้องรู้จักวิเคราะห์เรื่องการตลาด เรื่องการลดต้นทุน เรื่องการใช้ชีวิตนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาเอาไว้ล่ะครับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะ ก็เป็นช่องทาง คือพึ่งตนเองนะให้ได้มากที่สุด อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเลย ไปหวังพึ่งว่าจีนเขาจะซื้อยางราคาสูง โอ้ย ประเทศเขาก็มีหลายครับ หวังว่ารัสเซียกับยูเครนจะละรบกัน ราคาปุ๋ยจะได้ถูกลง โอ้ย จักเมื่อไรล่ะครับ มันจะลดลง มันจะละรบกัน นี่ก็เป็นความทุกข์ยากของเกษตรกร สำหรับคลิปนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทรานะครับ ก็ต้องจบกันไปก่อน ลากันไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เพื่อนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องใช้ภาษาโคราช มานำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไป สวัสดีครับ